One, two, three, ไป เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายเกาะและเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้านำเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นก กระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวกง นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยคงฝั่งลำประดงสาวเอียงกงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสบายชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครโยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ เฮ ฮ่าฮ่า จากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรื่องรองข้าวรวงสีทองมองสบายชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครโยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจาก งานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นไปเดินเล่นตามคันนา
สวัสดีครับ ชมทุ่งกันยามเย็น ยอด ไลค์ สูสีมากครับ 18 กับ 17 ขอโทษที จังหวะตั้งใจขึ้นไลฟ์แล้วเห็นอิสระขึ้นนะครับ FC ไปให้กำลังใจอิสระตามสบายนะครับ ค่อยมาดูย้อนหลังให้นิรนามก็ได้ นิรนามจะขึ้นไลฟ์สั้นๆนะครับ จะชวน FC คุยท่านหน่อย ทักทายกันก่อนแล้วกัน นะครับ หน้าปกเนี่ย เป็นภาพของ องค์ปู่ปาริจิตของเรานะครับ ภาพนี้สวยงามมากครับ ฝีมือของอิสระนะครับ นิรนาม ไปแคป มาจากช่องอิสระที่อิสระ เดินทาง ไปจำปาดงครั้งล่าสุดนะครับ ต่อ ช่วงที่ก่อนจะมี พิธีรำถวายนะครับ ภาพสวยงามมากครับ แต่หัวข้อ อาจจะดูค่อนข้างน่าตกใจ สำหรับ FC นะครับ ตรวจสอบ ภาษีป้านะครับ มีคนขู่ครับ มีคน ไม่รู้เรื่องภาษี <laughs> แล้วก็ หวังว่า จะให้ตัวเองหลุดพ้นจากคดีความนะครับ ข้อเอาเรื่องภาษีของป้ามาขู่ พยายามจะเชื่อมโยงให้ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรื่องภาษีนิรนามเชื่อว่า มี FC หลายหลายท่านนะครับ ที่ พอจะรู้เรื่องราวแล้วบ้าง แต่อาจจะมีหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับ นิรนามจะเล่าให้ฟังนะครับจะเล่าให้ฟังทักทายกันก่อนครับ HTNA นะบอลสวัสดีครับ คุณโชติการคุณปานี พรสายเขียวสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณนัท สวัสดีครับคุณวันเพ็ญ ช่างบอยสวัสดีนะครับ <coughs> รักใครครับ หนูเล็กบอกว่าป้าเป็นบริษัทเขาทำถูกต้อง นะครับ คือมันจะมีอย่างนี้ครับ คุณหนูเล็กครับ มันมี ช่วงแรก ปีสองปีแรกปีสองปีแรก ที่ป้ายังไม่เข้าใจนะครับที่ป้ายังไม่เข้าใจ ตรงนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ ภาษี มันไม่ถูกต้อง นะครับ แต่ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยนะครับได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ป้าเขาเป็นนิติบุคคลสรรพากรเขาตรวจสอบพื้นฐานแล้ว คืออย่างนี้ครับคุณนัท จริงๆแล้ว มันมีการร้องตรวจสอบนะครับ ร้องตรวจสอบ ตอนนั้น มีข่าวอยู่ถ้า FC จำได้ ร้องตรวจสอบจาก นายตำรวจเกษียณ ท่านหนึ่งนะครับ นายตำรวจเกษียณท่านหนึ่ง ร้องตรวจสอบหลังจาก มีคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ร้องตรวจสอบหลังจาก ช่อง YouTube ของลุงของป้า โดนปิด นะครับ ถ้าทุกคน จำข่าวได้พอจะนึกออกนะครับ ทีนี้ เมื่อมีการร้องตรวจสอบ ก็มีการเข้ามาตรวจสอบนะครับ มันมีอยู่ ส่วนหนึ่ง ที่ป้าไม่รู้ เงินที่ไม่ใช่ค่าสินค้า หรือเงินทำบุญ ผ่านบัญชีในชื่อป้า ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ มันมีภาระภาษี มันมีภาระภาษีแล้วเป็นเหตุที่มาของ ภาระภาษีจำนวน เยอะมากครับ นั่นก็คือ ประมาณ 2 ล้านบาทครับ มีใครพอรู้เรื่องราวตรงนี้บ้างครับ อยากฟังไหมครับ อยากฟังไหมครับ ป้า ทำข้อตกลงกับสรรพากรนะครับ จ่ายค่าปรับรายเดือน จ่ายค่าปรับรายเดือน คุณนัทบอกว่าเล่ามาอยากฟัง นะครับ จ่ายค่าปรับรายเดือน นะครับ ใช้เวลา1 ปีครับ เดือนเท่าไหร่ FC รู้ไหมครับ เป็นภาระที่หนักอึ้งแต่ป้ากะลุง ไม่เคยปีปาก เอาให้ถ่าย ก่อนหน้านี้ ก่อนที่ป้าจะออกมาบอกว่า เข้าใจว่ามันเหลือประมาณ 200,000 บาทมันใกล้หมดแล้วมีกำลังใจ แต่ปรากฏว่าเมื่อตรวจเช็ค มันเป็น 600,000 ยังเหลืออีก 600,000 หลังจาก ผ่อนชำระภาระภาษี คณะหมูกรอบว่า 200,000 กว่า 200,000 ตีตัวเลขกลมๆอ่ะ 200,000 คืออย่างนี้ครับ FC คืออย่างนี้ ภาษีเงินได้ คนที่โอนเนี่ยโอน ไม่ว่าค่าสินค้า หรือเงินทำบุญเรื่องทางต่างเนี่ย มันโอนเข้าบัญชีในชื่อป้า แล้วภาษี เงินได้ มันเป็นขั้นบันไดครับ เริ่มตั้งแต่รู้สึกว่า 150,000 ขึ้นไปนะครับ ไปจนถึงหลักล้าน นะครับไปจนถึงหลักล้าน 2 ปีปีละ3 ล้าน2 ปีปีละ3 ล้านมันประมาณ6 ล้าน ปีละ3 ล้านเนี่ยมันจะไปอยู่ ฐานภาษีที่ประมาณ 30% ครับ 30% ของ6 ล้าน นะครับ3 68 3 68เนี่ยอ่ะตัวเลขปัดเป็น2 ล้านนะครับ ตัวเลขปัดเป็น2 ล้านรวมค่าปรับ นะครับ2 ล้านเศษ ต้องผ่อนชำระ1 ปีนะครับตกเดือนละ 200,000 กว่าบาทครับ นั่นคือ ที่มาว่าทำไมภาระตรงนั้นมันหนัก หลังจาก ป้าจ่ายอยู่เกือบปีซึ่งป้าเข้าใจว่ามันเหลือ น้อยแล้วจะหมดแล้ว มันปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ ไอ้เงินจำนวน2 ล้าน ที่เอามาจ่ายเนี่ย มันเป็นการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ โอนเข้าบัญชีป้าเพื่อมาจ่ายภาษี แต่สรรพากรเขาไม่มองอย่างนั้นครับ เขามองว่า ไอ้2 ล้าน ที่เอามาจ่ายเนี่ยมันเป็นรายได้ครับ มันก็เลยเพิ่มไอ้2 ล้านเนี่ย เพิ่มไอ้2 ล้านเนี่ย เป็น ภาระภาษีที่ต้องจ่าย2 ล้านก็คือ 30% 3 2 6 ก็คือ 600,000 บาท <laughs> ป้าเข้าใจว่าอ๋อเหลืองวดสุดท้ายมันจะหมดแล้วตกลงว่ามันเหลืออยู่ 600,000 บาทนะครับ ดังนั้นสรุปว่าเรื่องภาษี ที่มี คนที่ไม่รู้เรื่อง ออกมาขู่ ว่าจะตรวจสอบ ว่าจะดูบัญชีป้า ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ครับ ป้า เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ คนที่บอกว่า จะทำให้ต้องกางบัญชีต้องตรวจสอบ ใช้สิทธิ์อะไรคำตอบก็คือที่ฟังมาเพ้อเจ้อไร้สาระครับ มาดูครับมาดู ตรงโน้นตรงนี้เป็นการฟอกเงินอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ก็เพอเจอร์ไร้สาระ บอกว่าจะดำเนินการ ไป แจ้งความนะครับ สงสัยตำรวจต้อง จับตรวจฉี่ก่อน <laughs> จับตรวจฉี่ก่อน หลังจากตรวจฉี่เสร็จ ผลออกมาอย่างไร คุณจะแจ้งอะไรว่ามา <laughs> นี่นามีเรื่องเล่านะครับมีอยู่คนหนึ่ง จะไปแจ้งความ ว่านิรนาม ไปใส่ร้ายใส่ความ <laughs> ตำรวจไม่รับแจ้งครับ ตำรวจไม่รับแจ้งครับมันต้องมีหลักฐานครับตำรวจบอกอย่างนี้แล้วกัน คุณลงบันทึกประจำวันไว้แล้วกัน ตำรวจให้นิรนามเล่าให้นิรนามฟังนะครับนิรนามขำ คือ มันคุยกับตำรวจตำรวจฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่เข้าใจนะครับ ทางบริษัทเขารับเงินมาเป็นเงินทดลองคณะกรรมการมีดอกเบี้ยด้วย คือถ้าเป็นระบบภาษีนะครับ นิรนามเนี่ยเคยทำบริษัทพพ20อะไรพวกเนี้ยนิรนามจะรู้และเข้าใจดีสมัยนิรนามทำบริษัท ก็มีฝ่ายบัญชีนะครับมีฝ่ายบัญชี คุณทวินสวัสดีครับ คุณศินิตสวัสดีนะครับ ก็สรุปนะครับสรุปว่าเรื่องภาษี ป้าเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่ร้องตรวจสอบเนี่ย เขามีอำนาจ เขาเป็นคน คือมีบารมีนะครับ ก็ โอเค เมื่อทางเราผิดพลาด ก็ต้องแก้ไขตรงนั้นแล้วก็แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องการจะตรวจสอบภาษี ถ้า FC ได้ยินได้ฟัง ไม่ต้องตกใจครับ คุณมูมูสวัสดีนะครับคุณมาเรียมสวัสดีครับ ช่วงนั้นนิรนามออกมาเปรยๆนะครับ FC ไม่รู้ช่วงที่ ป้าออกมาบอกว่า เข้าใจว่ามันจะหมดแล้วซึ่งเข้าใจว่าเป็นงวดสุดท้าย200,000นะครับแต่ปรากฏว่ายอด มันเป็น600,000มันเป็น600,000เพราะว่าไอ้เงิน2 ล้านที่เอามาจ่ายภาษี ทางสรรพากร เขามองว่าเป็นรายได้นะครับ เป็นรายได้เข้ามานะครับ เมื่อเป็นรายรับมัน เป็นรายได้มันก็ต้องจ่ายภาษี ตั้งใจขึ้นไลฟ์สั้นๆนะครับ FC เปิดการมองเห็นเพราะว่าเดี๋ยว YouTube จะทำโทษนะครับ แอดอิสระยังไม่ลงใช่ไหม คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย คุณพรครับแอดอิสระยังไม่ลงใช่ไหม กองแก้วสวัสดีนะครับ มัน คุณพรตอบหน่อยครับคุณพรครับ แอดอิสระลงหรือยัง คนรวยสวัสดีนะครับใครมีคำถามไหมครับไม่มีคำถามเดี๋ยวนิรนามจะลงไลฟ์แล้วเราไปให้กำลังใจแอดอิสระนะครับนิรนามตั้งใจขึ้นไลฟ์สั้นๆเปิดการมองเห็นนะครับเพราะว่านานขึ้นครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่มีคำถามนิรนามจะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับใครมีคำถามอะไรไหมครับ ไม่มีคำถาม ไม่มีคำถาม นิรนามขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ
กันนะครับ One two three ไป
ไว้เจอกันใหม่ครับ
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้านำเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโดง นก กระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวกง นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยคงฝั่งลำประดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสบายชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮเฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสบายชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นอะเฮ เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นไปเดินเล่นตามคันนา
เดี๋ยวเจอกันที่ ช่องแอดอิสระนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง สวัสดีครับ